เพราะมันเป็นเครื่องบินของรัสเซียไงมันพยายามจะไปซื้ออะไร รัสเซียไม่ขายอะไหล่ให้ FC ไม่ขายเพราะมันปากดีเขาว่างั้น ปากดี เรื่องยูเครนเนี่ยตอนนั้นอ่ะมันว่ารัสเซียนู่นนะโอ้โหรัสเซียเลยไม่ขาย ไอ้อะไหล่ให้มันอ่ะ อะไหล่เครื่องบินรบอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็นอนจอดอย่างเดียวกลายเป็นเศษเหล็กไปเลยเห็นไหม มิก21หรือยังไงเนี่ยเรียบร้อยนอนนะเก่าคร่ำคร่าอยู่นะมันก็ขึ้นบินไม่ได้อะ ของเราก็มีเครื่องบินโอ้โหมีทุกอย่าง มีทั้งฮอนะครับ มีทั้ง กิฟเทนนะครับมีทั้ง F16 รถถังมีครบอะเยอะ จัดให้มันเลยแล้วลูกปืนเราผลิตเองนะ FC ไม่ต้องกลัวลูกปืนเราผลิตเองนะ ทั้งขีปนาวุธของเราก็มี <laughs> ยังไม่ได้ปล่อยแล้วปล่อยเราจะสามารถจะปล่อยจากไอ้กทมเลยล่ะ ไปกลางกรุงพนมเปญน่ะปล่อยได้เลย ตั้งพิกัดแล้วก็ปล่อยไปได้เลยนะครับ จัดให้มัน สัก 2-3 ดอกอ่ะ เอาให้มันคือพินาศไปข้างหนึ่งเลยอ่ะ ให้มันลาบเลยอ่ะพูดง่ายๆ ใช่ เอาแบบนั้นเลย เพราะเราเห็นแล้วไงเพราะว่า ของเรานี่มันไม่ต้องพูดถึงละไม่ว่าจะเป็นกำลังคนไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์นะครับแสงยานุภาพเนี่ยมันต่างกันเยอะ แล้วก็ส่ง นะไอเรือรบนะครับประกบติดชายแดนแล้วก็ยิงสนับสนุนนะครับโอ้โหเป็นไง FC นะ <laughs> ปืนใน มีเยอะแยะมีครบทุกอย่างอ่ะเอาพูดง่ายๆทั้งฮอทั้งโอ้ฮอรบก็มีนะครับ โอ้มีทุกอย่างมีทั้ง รถถังก็มีปืนใหญ่ก็มีเยอะกว่ามันอีกปืนใหญ่ก็มีเยอะอยู่ ของมันก็มีที่สูสีกับเราก็คือปืนใหญ่ปืนที่ลากจูงอ่ะนั่นแหละก็สูสี แต่ขอให้เรารู้เถอะว่าพิกัดมันตั้งตรงไหนแค่นั้นเองขอให้เรารู้ชี้เป้านะ เดี๋ยวเราก็ไปหย่อนไข่ <laughs> เราก็ไปหย่อนไข่มันก็จะตุยนะครับก็จะตุยไปอันนั้นนะแลกกันได้เลยคุ้มอยู่ FC คุ้ม ไม่ต้องกลัวนะครับ ขอให้เรารู้พิกัดมันอ่ะมันลากไอ้ หลายลำกล้องมาใช่ไหม ปืนใหญ่หลายลำกล้องมาลากมาเอามาเรียงกันไว้แล้วก็ยิงปิ้ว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 แบบที่มันโชว์อ่ะเดี๋ยวก็จัดให้ นะ เอา F16 มาหย่อนไข่ใส่นะครับ สัก 4-5 ลูกมันก็จะหมดไป หมดไปถ้ามันลากมาอีกแล้วก็จะสอยอีก มันลากมาอีกก็จะสอยอีกบอกตรงนะครับ ระยะการยิงของมันหวังผลก็คือประมาณ 40-50 โล ระยะหวังผลของมันอ่ะ 40-50 โลได้มันยิงได้อยู่ ของมันนะ แต่ของเราถ้าเราจะใส่เนี่ยเราใส่ได้เป็นหลายร้อยโลของเรามี ปืนใหญ่เรามีนะครับใหญ่ด้วยละนะครับ มันบอกมันก็ขี้โม้ไปนะคนรวยมันก็ขี้โม้ไปว่าจะสอย แล้วมันก็เอาภาพที่ไหนมาไม่รู้นะว่าสอย F16 ร่วงมันว่างั้นโอ้โหมันเอาอะไรมาสอย ไอ้ปืนใหญ่กล้องไอ้ที่หลายก็ลำกล้องอะเหรอที่เอามาสอยโอ้โห มันจะไปยิงถึงไหมของเราดิโอ้โหคนละเรื่องเลยความเร็วก็ต่างกันนะครับโอ้โหทุกอย่างมันต่างกันเยอะ นอกจากขีปนาวุธ ยิงจากไอ้พื้นสู่อากาศน่ะ ถึงจะโอเคขีปนาวุธมีไหมล่ะ ลูกเราเท่าไหร่ต้องถามดู บางทีลูกหนึ่งก็เป็น หลายสิบล้านนะครับ นะหลายสิบล้านบาทอ่ะมันมีไหมล่ะ <laughs> ลูกแต่ละลูกมันก็ใช้งบประมาณเพราะมันเป็นขีปนาวุธใช่ไหมมันมีเรดาร์อยู่ในตัวเอง มีปรับระดับมีอะไรของมันเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยมันสามารถจะสั่งแล้วยิง นำความร้อนได้เลย ของมันไม่มีของเรามีนะไม่มีของเรามีหมดอ่ะ พวกนี้มีเราทำด้วย เราสร้างพวกขีปนาวุธอยู่แล้ว การพัฒนาของเราก็ทำได้อยู่แล้ว แล้วไอ้ อะไรล่ะ กระสุนเนี่ย กระสุนเราก็ทำเองแล้วมีโรงงานผลิต เรามีโรงงานผลิต เรายิงไปเหอะยิงทิ้งยิงขว้างยิงให้มันตลอดทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวเราก็ไปเบิกมาใหม่ <laughs> หน่วยส่งกำลังนะส่งกำลังบำรุงส่งเข้าไป เอาอาวุธเอาไอ้กระสุนเข้ามา ยิงไป ปืนเสียใช่ไหมปืนขัดลำกล้องหรือว่าปืนชำรุดเนี่ยเปลี่ยนใหม่ เอากระบอกใหม่มา ยิง แล้วกลางคืนนี่มองกลางคืนเนี่ยต้องให้หน่วยไอ้นี่มานะครับเขาจะมีกล้องส่องเฉพาะกลางคืนเลย จับความร้อนเลย มึงเคลื่อนตัวมึงเห็นเนี่ยได้สอยแล้ว FC นะแอปบอกได้เลยงานนี้มี sniper <laughs> มี sniper งานเนี้ย sniper มี แอดเห็นวันนั้นเห็นคลิปบางคลิปเนี่ยเขาพูดถึงอยู่ เขามีพลซุ่มยิงด้วย FC มึงโผล่หัวมาแค่โผล่หัวมาก็สอยแล้วระยะห่างสัก100 เมตรอย่างเงี้ย50 เมตร100 เมตรเนี่ยโอ้โหหวังผลเลยล่ะระดับ100 เมตรนี่เรียบร้อย พลแม่นปืนอ่ะ sniper นะโอ้โหเรียบร้อยนะครับซุ่มยิงแล้วกลางคืนก็มองเห็นด้วย นะมึงโผล่หัวขึ้นมาก็เรียบร้อย ยันอ่ะใส่เสื้อเกราะใช่ไหมเสื้อยันเขาอ่ะสีแดงๆอ่ะเขาจะแจกเสื้อยันสู้รบใช่ไหม เอามาเลยเดี๋ยวทดลองเป้าให้ว่าเหนียวจริงหรือเปล่า <laughs> เจอพวกไรเฟิลเข้าไปเนี่ยนะล้มช้างได้เนี่ย ถ้ามันไม่เข้ามันก็กระดูกหักแล้ววะ นะถ้ามันไม่เข้ามันก็กระดูกหักแหละ เพราะมันแรงมากนะมันแรงไม่ต้องกลัวหรอก โอ้จัดให้ไปเลยนะครับ FC ใช้กล้องส่องทางไกลมอง ไม่เห็น F16 มันมองไม่เห็นไม่ทันหรอก F16 มา พอพูดง่ายที่เขาจะจัดการเนี่ยเขาจะดูพิกัดก่อนดูการตั้งฐานปืนใหญ่หรือไอ้ ปืนใหญ่ที่หลายลำกล้องเขาจะดูก่อนว่าหรือว่ารถถังรถอะไรเนี่ยเขาจะเห็นก่อน เขาจะส่งคนจะส่งพิกัดมาให้ดูก่อน ว่าพิกัดเขาตั้งอยู่ตรงไหนยังไงมันจะมีโดรนนะครับมีโดรนขึ้นไปส่องดูพิกัดว่ามันตั้งฐานอยู่ตรงไหนฐานยิงฐานอะไรมันเนี่ย แล้วก็รายงานให้ทาง F16 ดูให้ F16 ให้ดูว่าอยู่ประมาณนี้นะพิกัดอยู่ประมาณนี้เขาก็จะเอาไข่มาหย่อน แล้วก็เรียบร้อยครับเอาไข่มาหย่อนก็จะจบนะครับ <laughs> นะ ของเรามีครบทุกอย่างนะครับมีครบทุกอย่าง เห็นไหม แล้วเราเนี่ยเวลายิงเราก็ตั้งพูดง่ายว่าเราก็ตั้ง ปืนใหญ่เราจะตั้งอยู่ลึกๆกว่ามันอีกหลายสิบกิโลเรายิงเข้าไปเนี่ยแล้วก็จะตั้งพิกัด เราจะตั้งพิกัดแต่ของมันเนี่ยมันก็ตั้งพิกัดใกล้ชายแดนไงเพื่อหวังมันไม่ได้หวังว่าจะยิงทหารนะมันหวังเล่นงานประชาชน มันหวังเล่นงานประชาชน FC มันหวังจะเล่นพวกชาวบ้านเนี่ย พวกหมู่บ้าน นะ อะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นชุมชนนะมันใส่เลย มันหวังไปทางนั้นมันไม่ได้กะว่าไปยิงทหารหรอกมันยิงไม่โดนอยู่แล้วทหารนะ มีรายงานว่าทหารมีโดรนไหมไม่มีนะ ทหารที่ทหารบาดเจ็บเนี่ยเพราะทหารเนี่ยเขาอยู่กับชาวบ้าน ทหารเขาไม่ได้ติดอาวุธด้วยซ้ำไปอยู่ข้างในเนี่ย ที่หลบอยู่ตามเซเว่นหรือหลบอะไรเนี่ยทหารนั่นแหละที่จะโดนก็โดนตรงนั้น แต่ในระหว่างสู้รบกันเนี่ยทหารไม่ค่อยได้เสียหรอกเพราะอะไร มันไม่ค่อยมายิงทหารเนี่ยมันก็มีแต่พลซุ่มยิงหรืออะไรของมันก็มีแค่นั้น เราก็อยู่ในบังเกอร์เราก็อยู่ในทหารที่มั่นอยู่แล้ว แต่ของมันเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วเราใช้โดรนไง ใช้โดรนการขึ้น ไปส่องดูว่ามันพิกัดอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ค่อยสอย ค่อยๆสอยแล้วบอกพิกัดมาแล้วก็จะไปหย่อนไข่ หย่อนไข่เข้าไป 4-5 ลูกมันก็จบแล้ว เนี่ย มันไม่ออกข่าวเลยไหมว่ามันสูญเสียเท่าไหร่มัน ไม่รายงานเลยของเรารายงานนะ รายงานว่าเนี่ยสูญเสียไปเท่าไหร่นู่นนี่นั่นประมาณนึง แต่ของมันนี่ไม่ยังปิดเงียบอยู่แค่วันเดียวเนี่ยได้ข่าวว่าไป200กว่าคน ถือว่าไม่น้อยใน FC นะ3 วันก็6แล้วโอ้โห อันนั้นน่ะ ปี54เนี่ยรู้สึกว่ามันจะลุยกันประมาณ10กว่าวัน FC ลุยกัน10กว่าวันแล้วมันก็ยกธงขาวอันนั้นตุยไปประมาณ600กว่าคน ตุยไป600ทหารไทยก็ ตุยไปไม่กี่สิบนายหรอก8นายหรือเท่าไหร่จำไม่ได้ ตุยไปประมาณนั้น8นายหรือเท่าไหร่จำไม่ได้ตามตัวเลขไม่ได้นะ แต่ของมันตุยไป600กว่าคน ตุยมาก ขนาดยุทโธปกรณ์ไม่ทันสมัยแล้วปัจจุบันนี้เลยนะแต่ปัจจุบันนี้ทันสมัยกว่าเยอะ ทันสมัยเยอะมาก เพราะพูดง่ายๆว่าเอาง่ายๆเลยนะ เล็งให้มันเนี่ย เราจัดการเลยแล้วมันจะตุยเยอะมากที่สุดเพราะอะไรมันความทันสมัยไง แต่ของมันยังโลเลย <laughs> ยังโลคาร์ดอ่ะ ความทันสมัยยังสู้เราไม่ได้เราเริ่มหนีห่างกับมันไปเยอะแล้วแต่ก่อนนี้ก็ประมาณนึงใช่ไหมแต่ปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว เราเล่นเลยเราไม่สนใจหรอกมันเล่นพลเมืองเราเนี่ยเราเล่นทหารอย่างเดียวนี่แหละ เล่นทหารอย่างเดียวนี่เอาชัดๆเลย ยิ่งส่งกำลังเสริมเข้ามาก็เข้ามาตุยอย่างเดียวอ่ะ ส่งมาเยอะๆเลยมีแต่ทหารราบอย่างเดียวอ่ะ กองปืนใหญ่สนับสนุนมันไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยเอาเข้ามาเอาเข้ามาก็เป็นเป้าอ่ะ เราจะเห็นไงตอนนี้ลองหยั่งเชิงกันก่อนตอนนี้นะหยั่งเชิงหยั่งแสงยานุภาพกันก่อนว่าใครจะเหนือกว่าแต่รู้สึกว่าไอ้ที่มันตั้ง แถวไอ้ปราสาท เมืองตาทมเหรอปราสาทมี 2-3 ปราสาทอ่ะ ปราสาทตาควายปราสาทอะไรเนี่ยเขาจัดการไปหมดแล้วนะเขาก็ยิงบันไดที่จะขึ้นมาเนี่ย ยิงล่วงหมดแล้ว จัดการที่มันตั้งกองกำลังไว้เนี่ย เก็บหมดเรียบร้อยเลย รู้สึกว่าจะเป็น S16 ไปดำเนินการ จัดการให้ล่าไปตรงนั้นยึดพื้นที่หมดเลยเข้าไปยึดพื้นที่ยึดในตำแหน่งที่มันอยู่ จัดการเรียบร้อยนะครับ ต้องไล่ไปใช้เวลาอีกคงไม่กี่วัน เดี๋ยวค่อยดูที่ว่ามันจะยอมมือหรือตอนไหนยังไงเนี่ยหรือมันจะยอมยังไงก็เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไป FC นะ งานนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอก ถ้ามันไม่เล่นประชาชนถ้ามันไม่เล่นออกมาข้างนอกเนี่ย เล่นทหารไทยค่อนข้างจะยาก บอกตรงว่ายาก ใส่กันทั้งวันทั้งคืนน่ะงานนี้นะ มึงโผล่หัวมามึงโดนนะ ตอนนี้เราได้สิทธิเสรียิงได้ไม่ต้อง ใส่ไม่ต้องรอคำสั่งแล้ว <laughs> นะไม่ต้องรอคำสั่งว่าโอ้โหให้มันมาตบหัวแล้วก็เดินเข้าบ้านเนี่ยตบหัวเดินเข้าบ้านเนี่ยไม่ต้องรอตรงนั้นแล้ว โผล่หัวขึ้นมาเหมือนตัวตุ่นเนี่ยโผล่ขึ้นมาก็สอยเลยโผล่ขึ้นมาก็สอยเลย อำนาจสอยได้เต็มที่นะ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วไง ไฟเขียวแล้ว FC จัดไปนะครับ นี่แหละ ใช่ครับผมเก็บมันไว้ทำไมใช่ไหม ใช่ไม่จำเป็นนะครับคือมันอยู่บริเวณนะเราจัดได้เลยเพราะเราทำเพื่ออะไรเพื่อป้องกันตัวเองไงถูกไหมล่ะเดี๋ยวมันก็ลอบเล่นงานเราเพราะฉะนั้นเราดำเนินการได้เลย ถ้าเราเห็นเนี่ยเห็นนิ้วมันหรือว่าเห็นส่วนใดส่วนหนึ่งออกมาแล้วสอยหมด ไม่ให้เหลือนะครับ สกัดการลำเลียงส่งคือมันจะส่งกำลังพลเข้ามาแล้วก็ไปสกัดไว้ ไม่ให้มันเข้ามา สกัด ไอ้กองกำลังนะส่งกำลังนะเข้ามาผสมทบเนี่ยเราก็สกัดไม่ให้เข้ามา ไอ้แนวหน้า เสบียงก็หมด เสบียงก็ส่งมาไม่ได้ไงขาดเสบียงไง เดี๋ยวก็ตุย <laughs> 3-4 วันรู้เรื่องนะครับกระสุนก็หมด เสบียงก็หมด กองหนุนก็ไม่มากองหนุนจะเข้ามาก็เข้าไม่ได้นะพวกยิงสกัดอยู่ นะ ยิงสกัดอยู่จะเข้าก็เข้าไม่ได้ยังไงล่ะคราวนี้นะครับ พวกสกัดไว้อยู่ พวกก็เอามาถล่มตัดเส้นทางด้วย ระเบิดตัดเส้นทางไม่ให้เข้า โอ้โหงานนี้นะ FC บอกเลยมันยุดคือมันไม่เหมือนก่อนแล้วเราส่องด้วยดาวเทียม มันเห็นพิกัดเห็นอะไรหมดแล้วตรงไหนยังไงเนี่ย มันทันสมัยกว่าครั้งก่อนเยอะแยะ ปัจจุบันนี้โอ้โห ไม่ต้องออกอะไรมากมายเลย ให้ตึงกำลังไว้อยู่ชายแดนแค่นั้นแหละเดี๋ยวกองหลังกองหนุนนี่แหละกองหนุนน่ะเป็นตัวลุก กองหนุนเป็นตัวลุกอันนั้นเป็นตัวประคองเฉยๆประคองไม่ให้มันเข้ามา แล้วกองข้างหลังเนี่ยก็เข้าไปโจมตีแล้วก็ถอยออกมาโจมตีแล้วก็ถอยออกมา <laughs> ในรูปเหตุการณ์แบบนั้น FC คอยดูดิมันงานนี้นะมันจริงๆได้โอกาสแล้วต้องจัดให้จบ จัดให้จบนะอย่าไปปล่อยให้มัน แบบ เสือลำบากอ่ะ เสือลำบากแล้วหนีเข้าป่าไปได้ อย่าปล่อยแบบนั้น ถ้าแบบนั้นเดี๋ยวมันจะกลับมาใหม่ได้ อย่าให้มันเรืองอำนาจได้อีก ไหนๆก็เดินทางมาให้สุดก็ต้องให้สุดเลย นะมันให้มันพูดดีไป มันเหน็บแนมมันพูดดีให้มันพูดดีไปเดี๋ยวไปจัดมานู่นน่ะบ้านมันเลยถึงบ้านมันนู่นน่ะ ดำเนินการถึงบ้านเลยตอนนี้ แล้วก็ไป เล่นงานมันปั่นให้ฝ่ายค้านน่ะขึ้นลุกขึ้นมา เพื่อยึด อำนาจเลยนะ บอกให้ลุกยึดอำนาจเลยตรงนู้นก็เริ่มก่อวอร์ดไปเลย <laughs> มันจะได้ภาวะพะวงแล้วคราวนี้นะมึงจะเอาทางไหนนะทางนี้กูเอาทางนู้นมึงก็นะ โจมตี เรียบร้อยไม่ต้องกลัวแล้วอีกไม่นานมันก็จะจบแล้ว แล้วโอบล้อมไม่หมดแล้ว มันหือมันอือไม่ได้เราสามารถจะเล่นมาได้ยันใจกลางเมืองมันเลยเล่นได้อยู่แล้วเราไม่ต้องลงไปหามันด้วยซ้ำไป จัดแบบชุดใหญ่ๆว่ามันตั้งกองกำลังไว้ที่ไหนเพราะกองกำลังไม่มีแล้วก็จบเท่านั้นแหละ ยุทโธปกรณ์ต่างๆมันก็ล้าสมัยแล้ว เราก็ไปจัดการหย่อนไข่นะครับหย่อนไข่ที่รังมันเลย รังไม่มีมันก็แตกสิจะเหลืออะไร มีแต่ พูดง่ายๆว่าตัวเล็กตัวน้อย นะ แหมเป็นแค่มดตัวเล็กๆจะเขย่านะ จะเขย่าต้นไม้น่ะ มันจะเขย่าได้ไหมล่ะถามหน่อยนะครับนะ <laughs> นะเป็นแค่มดจะคิดจะเขย่าต้นไม้นะ FC มันจะเขย่าได้ไหม แหมนะเราอดกลั้นอดทนก็มานานแล้ว มันตบหัวแล้วก็เดินหนีตบหัวแล้วก็เดินหนีเห็นไหม นิสัยมัน แล้วเป็นไงล่ะตอนนี้ จัดซี่นะครับ ไม่ต้องกลัวแล้วเรายังมียุทโธปกรณ์อีกเยอะแยะเลยที่จะใช้ในครั้งนี้ทดสอบได้เลยเอามาทดสอบ กิฟทงกิฟเทนเนี่ยออกมาทดสอบได้เลย ทดสอบได้เลยว่าซื้อมาเนี่ย แล้วมันใช้งานได้จริงไหมไม่ใช่เอาไปให้เด็กขึ้นไปดูตอนวันเด็กนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่เราต้องเอามาลองเอามา test แล้วก็ไอ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นเองเนี่ยเรามา test ครับ test ในงานนี้เลยนะ <laughs> เขาเรียกว่า test ของจริงเอามา test ของจริงว่ามันใช้ได้จริงว่าเราไม่ต้องไปทดสอบ ไปทดลองล่อเป้าอย่างนั้นนะแม่นจริงหรือไม่แม่นจริงอันนี้เรา test ของจริง test เลย เอามา test ดูอันนี้ ลูกไอ ขีปนาวุธแบบนี้ใช้ได้ดีไหมปืน กระสุนปืนใหญ่เนี่ยสั่งลงเป้าได้เป๊ะๆไหม จะต้องปรับปรุงอะไรบ้างเรา test ตรงนี้เลย สหรัฐเขาก็ test แบบนี้ เขาก็หาสงครามเพื่อจะ test อาวุธเขานี่แหละ พอมันมี แสงยานุภาพใช่ไหม มันมีอำนาจ ล้างทำลายสูงเนี่ย พอมันใช้ได้ผลดีเนี่ย ต่างประเทศมันมองเห็นโอ้รุ่นนี้มัน work เว้ยมันก็สั่งซื้อสิ <laughs> มันขายยุทโธปกรณ์นี่รวยจะตาย FC ราคามันแพง ขายยุทโธปกรณ์นี่รวย ขายอาวุธเนี่ย รวยจะตายนะเหมือนกับ ประเทศอำนาจอะที่มันทำเครื่องบินรบ ทำรถถังทำอะไรที่ขายเนี่ยมันแพงจะตาย FC ไม่ธรรมดานะ ยุทโธปกรณ์ของสงครามเนี่ย ขายเนี่ยมันรวยแท้ๆเลยล่ะพูดง่ายๆมันสามารถจะอัพราคาเท่าไหร่ก็ได้ เขามีคุณภาพไง ของมีคุณภาพราคามันย่อมดีนะ ทุกคนก็อยากได้เอามาเป็นของ เอาเป็นไว้ครอบครองไว้ป้องกันตัวเองสามารถจะ ลดกำลังหรือว่าไอ้ข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามได้อยู่แล้ว